กรมทางหลวงชนบทช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อเนื่อง มอบถุงยังชีพน้ำดื่มให้แก่ประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่บนโครงข่ายทางหลวงชนบทในจังหวัดพัทลุง พร้อมเข้าฟื้นฟูถนนบางสายทางที่ระดับน้ำได้ลดลงแล้วในจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อให้ผู้ใช้ทางสัญจรผ่านได้ก่อนอย่างปลอดภัย นายพิชิตหุ่นสิริอธิบดีกรมทางหลวงชนบทเปิดเผยว่าจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ขณะนี้ในส่วนของกรมทางหลวงชนบทห่วงใยผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง โดยได้ปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบทและประชาชนในพื้นที่ภาคใต้อย่างเต็มกำลัง ซึ่งทางสำนักงานทางหลวงชนบทที่ สิบสอง สงขลา สำนักงานทางหลวงชนบทที่ สิบสี่ กระบี่ ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ อาหารแห้ง น้ำดื่ม ให้แก่ผู้ประสบภัยที่มีบ้านพักอาศัยอยู่บริเวณโครงข่ายทางหลวงชนบท เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น อาทิ แขวงทางหลวงชนบทพัทลุงได้จัดรถรับส่งประชาชนในบริเวณที่มีน้ำท่วมสูง และยังคงลาดตระเวนช่วยเหลือประชาชนในสายทาง เพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันที นอกจากนี้ในส่วนของสำนักงานทางหลวงชนบทที่ สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานี โดยแขวงทางหลวงชนบทนครศรีธรรมราช ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสายทางที่ระดับน้ำได้ลดลงแล้ว และได้จัดเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องมือเครื่องจักรวัสดุอุปกรณ์เข้าดำเนินการซ่อมแซมฟื้นฟูถนนในเบื้องต้น เพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรผ่านได้ก่อนสำหรับสายทางที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม กรมทางหลวงชนบทยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และได้ติดตั้งป้ายเตือน ป้ายบอกระดับน้ำ และปากเสาขาวแดงตามแนวเขตทาง ซึ่งหากระดับน้ำลดลง จะดำเนินการประเมินสถานการณ์และเร่งเข้าซ่อมแซมเบื้องต้นโดยเร็วที่สุดต่อไป ทั้งนี้ปัจจุบันมีโครงข่ายทางหลวงชนบทได้รับผลกระทบจากอุทกภัยใน เก้า จังหวัด ได้แก่ พัทลุง สงขลา ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สตูล และกระบี่ ได้รับผลกระทบรวม หนึ่งร้อยสิบ สายทาง แบ่งเป็นสัญจรผ่านได้ หกสิบเอ็ด สายทาง และไม่สามารถสัญจรผ่านได้ สี่สิบเก้า สายทาง หากประชาชนต้องการแจ้งเหตุอุทกภัย และขอความช่วยเหลือ สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนกรมทางหลวงชนบท หนึ่งหนึ่งสี่หก